ที่ไม่ดีไงเขาก็เลยพยายามข่าวให้มันลดลงแล้วจริงๆการเสนอข่าวพี่สังเกตว่าข่าวที่มันแบบแย่ๆอะมันไปไวมัน ฟีดเยอะ แทนที่มันจะมีข่าวดีๆให้เราดูอย่างเช่นเด็กได้เหรียญทองโอลิมปิกอย่างเงี้ย
อ่ะ
หรือว่า
น้อยมากเลยป่ะน้อยมาก
หรือว่าประเทศไทยมีอะไรดีๆหรือว่าต่างประเทศมีข่าวอะไรดีๆ
อะไรที่เด็กมันสอบได้เหรียญทองอ่ะมันมีเยอะแยะไปน่ะ
อยากให้ เอ อ ว่ายน้ำได้ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมไม่ส่งเสริมเนี่ย
เนี่ยให้มันฟีดเยอะๆพี่อยากให้ข่าวพวกนี้มันฟีดเยอะแล้วให้คนดูเยอะขึ้นแม้แต่ตัวเราเองก็เหมือนกันเราก็ควรจะไปดูไปเสพข่าวที่มันดีๆไม่งั้นเราก็เครียดไหมเครียดไปด้วยนะแต่ถามว่าพี่ดูไหมพี่ดูแต่ว่าดูแล้วมานั่งคิดว่าเราจะแก้ปัญหา
นะ เครียดเครียด
สังคมยังไงหรือว่าเราจะช่วยมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือครั้งนี้ยังไงอย่างน้อยก็คือใช้สมองในการช่วยก็ยังดีถึงแม้ตัวเราจะทำอะไรไม่ได้เพราะเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐหรืออะไรแต่ในมุมมองของเราเราก็มุมมองของเรามาแชร์แค่นั้นแหละ ในฐานะพลเมืองดีคนหนึ่ง
อืม
ใช่ไหม คุณแม่ซอล่ามีลูกกำลังน่ารัก8 ขวบนะเขากำลังฉลาดนะ8 ถึง 12 ขวบเนี่ยเขาจะมีความจำดีมากถ้าให้เขาเน้นเรื่องวาดรูปหรือดนตรีอะไรเงี้ยเขาจะแบบเก่งมากๆเลยนะ ใช่ไหม
ค่ะ
เออสมองกำลังดีอ่ะแบบให้กินอาหารที่มีประโยชน์เยอะๆนะ
ค่ะ เนี่ยเขาก็